ใช่ครับ น้ำน้อยครับพี่ ครับ อุ้ย
อุ้ยพี่เอาวัดดิวัดดิวัดดิ วัดดิวัดดิ
ฮัลโหล
เบรกเบรกดีเบรกเบรก พี่ดึงเอาดึงเอา
ฮัลโหลครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะเดี๋ยวผมโทรกลับนะแป๊บนึงครับพี่
เดี๋ยวผมดึงให้มาดึงเลยดึงเลย
ปลาแล้ววะ
เอาอีก
อุ้ยมาอีกตัวแล้วครับ
สามท่อน
คุ้มไม่ได้ปลาดูเนี่ย
โอ้ตายคัน
ไหนบอกไม่ได้ไงเอาจนได้แต่เสียคัน
ไม่น่ายิบมาเลยคันนี้
โอ้ดูเอาจนได้นะครับเอาจนได้ครับ มาด้วยกันครับ โอ้ย
ติดก่อนติดก่อน
โอ้ยร้องโอ้ย เรียบร้อยครับ โห เดี๋ยวเอาคลิปไปให้ชมตอนคันหัก หักทีแรกแล้วไม่เท่าไหร่นะ อีกป้อง โอ้ ใส่ด้วยกันใส่ด้วยกันนี่ครับ นี่ครับเอียงมาถึงเขาแหลมแล้ว
ตัวแรกตัวแรก
นี่ครับเขาตัวแรกเขาแหลมครับเดี๋ยว ผมก็ วันหยุดอีกวันนะครับ เราก็จะเตรียมตัวไปตกปลาค้าวกันนะครับ ปลาค้าวปลาชะโดปลาอะไรกินเบ็ดรอเอาหมดครับ ก็ มาโมงเช้านะครับคลิปนี้ วันนี้ก็ มาตกปลาไฟปลาทูนะครับ ไต๋น้อยพามาลองใหม่ ก็มาก็เอี้ยงคนนึงกับผมมาเป็น คนปลาทูมาเป็นลังๆอยู่ <laughs> รู้เลยมีปลากินหรือเปล่า โอเค ชุด BISON มาลองอีกแล้วครับ นี่ไง ฉลาด
ของไม่ขึ้นเลย
ไม่วิ่ง เอาก็เล่นหน่อยครับ Bison Big Fish ครับ รอก Bison Spider Bison ครับกระค้าวเขาแหลมครับ มากะไต่น้อยครับวันนี้ ไอ้คราวไอ้คราว เสร็จอุปกรณ์ Bison นะครับ โอ้โห มาแล้วหนึ่งตัว กับ Bison Black Spider เบอร์ 6,000 ครับ หล่อเลย ลูกเฟ่ สาย10 <laughs> สาย10รอไปก่อน นี่ครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็น น่าจะประมาณ3 โลได้มั้ง ขาวตัวแรกนะครับสำหรับทีมนี้ ไส้ปลาทูนะครับก็ มากันนี้ครับ ไต๋น้อยครับไต๋น้อยเขาแหลม นะครับกับฝากเซตอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์นะครับ Bison 12-25 นะครับแล้วก็รอก Spider Bison เบอร์ 6,000 นะครับใช้ตกไส้ปลาทูดีมาก สักลูกสักลูก ใช่ครับ น้ำน้อยครับพี่ ครับ อุ้ย
อุ้ยพี่เอาวัดดิวัดดิวัดดิ เอาวัดดิวัดดิ
ฮัลโหล
เบรกเบรกดีเบรกเบรก พี่ดึงเอาดึงเอาอยู่ที่มือ
ฮัลโหลครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะเดี๋ยวผมโทรกลับนะแป๊บๆครับพี่
เดี๋ยวผมดึงให้มา ดึงเลยดึงเลย
ปลาแล้ววะ
ไม่รู้
เอาอีกเขา
อุ้ยมาอีกตัวแล้วครับ
หักสามท่อน
คุ้มไม่ได้ปลาดูเนี่ย
โอ้ตายคัน
ไหนบอกไม่ได้ไงเอาจนได้แต่เสียคัน
ไม่น่ายิบมาเลยคันนี้
โอ้ดูเอาจนได้นะครับเอาจนได้ครับ มาด้วยกันครับ โอ้ย
ปิดก่อนปิดก่อน
โอ้ยร้องโอ้ย เรียบร้อยครับ โห เดี๋ยวเอาคลิปไปให้ชมตอนคันหัก หักทีแรกแล้วไม่เท่าไหร่นะ อีกป้อง โอ้ ใส่ด้วยกันใส่ด้วยกันนี่ครับ นี่ครับเอียงมาถึงเขาแหลมแล้ว
ตัวแรกตัวแรก
นี่ครับเขาตัวแรกเขาแหลมครับเดี๋ยวสักครู่ ไต๋น้อยครับไต๋น้อยนี่ครับตัวที่สองของไต๋น้อยครับ ติดต่อได้ครับนี่ครับงาน ตกปลานะครับทั้งเหยื่อปลอมและก็ไส้ปลาทูนะครับ ตัวที่สอง เดี๋ยวเราจะไปตามหาตัวที่สามกันต่อนะครับ อันนี้อะไร อันนี้อะไรอันนี้เศษเสี้ยวของความสุขนะครับ เศษเสี้ยวของความสุข กระจายครับ เอาปลาได้ครับเอาปลาได้คันพังไม่เป็นไรครับขอให้ปลาอยู่
สายเหนียว
สายเหนียวครับ เอียงบอกเอียง <laughs> ตกน้ำ โอเคโอเคครับ ขึ้นมาขึ้นมา สองตัวครับติดติดห่างกันไม่ถึง10 นาทีนะ ตัวนี้ ไปกว่าคันนู้นไปกว่าน่ะเฮ้ยไปเอียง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 เร็วเร็ว ไปคันครับไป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 แล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย อยู่ปะ
อยู่
อยู่ไม้ก็สามตัวติดติดครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับขอให้เป็นปลาขาวนะครับ ขอให้เป็นปลาขาวนะครับ โอ้ขาวอีกแล้ว ขาวอีกแล้วครับ นี่ดูนะครับ ดูความหมานของไต่นะไต่มาอ่อยไว้ให้นะครับนี่ครับ
ยังปลดไม่เสร็จเลย
ปลายังปลดไม่เสร็จเลยนะครับกินอีกแล้วโอ้โห ธรรมดาที่ไหนครับ ไต๋น้อยเขาแหลมไม่ธรรมดาครับสุดๆนี่
ยอดครับ
นี่ <laughs> เดี๋ยวรู้ โอเคครับนี่แค่มาตกกันชั่วโมงแรกนะ กดไป3 ตัวแล้วครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวได้ยกถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันยกถ่ายรูปกัน นี่ครับ โอเคครับผม โอเคโอเคได้ครับ เซตเบรกก่อน ครับ มาอีกแล้วครับตัวที่4ไม่ให้อัด ไม่ให้วิ่งครับ Bison Spider นี่ไม่ให้วิ่งเลยอัดปุ๊บเข้าอย่างเดียว <laughs> ไซส์นี้ ครับ ตัวที่4นะครับ Bison S2 12 25 แบบนี้ครับ สุดยอด ไต๋น้อยไต๋น้อย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลย นี่ครับหมายตัวที่4นะครับนี่ครับผลงานการออยหมายของไต๋น้อยครับ สนใจนะครับตกปลาค้าวหน้าดิน หรือว่าจะตีเหยื่อปลอมติดต่อไต๋น้อยครับเดี๋ยวจะทำรีวิวไต่ให้เลย โอเค มาอีกตัวนะครับ นิ่งเหรอ
นิ่ง เหมือนเอ็นมันไล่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 ลองวัดอยู่ ระวังตรงครับพี่ขึ้นเลย
ลองไหม
พี่ขึ้นเลยก่อน อยู่ใหญ่เลยนะ
มาอีกตัวครับ Bison Big Fish ติดอยู่เพราะ ปลา เหมือนตอเลยวะ
งั้น
มีใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ยไม่ใช่ตอเอ้ยไม่ใช่ปลาเออปลาเว้ย
ปลา
ไอโด
โด
มันเอากิ่งไม้มาด้วย
ของแข็ง
มันเอากิ่งไม้มาด้วยกิ่งเบลเลอร์
อยู่ปะ
อยู่ปลาอยู่
ก่อนกลับ
นี่ กลัวจะขาดกลาง เดี๋ยวเอาท่อนไม้เอา ยกเอาท่อนไม้ให้หลุดก่อน ไม่ ไปทางไหนวะ โอ้โหมันพัน นี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้น
ลองขึ้นแล้ว เข้ากระดังพี่
เดี๋ยว
ไปนู่นแล้วไปกระชังเนาะ
ไป จนได้ โอ้ มาอีกตัวครับ Bison Spider เบอร์600 Bison S2 12 25 มาทั้งตอไม้ทั้งป่า โอ้จะกลับอยู่แล้ว
กลับเลย เห็นสายมันไล่หนูก็ลมมันพัดแล้วก็จับดูออกวุดก็เลยส่วนเลย
เหรอ จะไปอยู่แล้วเฉียว คลิปให้หน่อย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  ดีไม่ขาด เราตัดสายทิ้ง พัน
3 โลเลย2 3 โล
ตัวครับ รับประกันครับว่า เป็นรอกและคันที่สมควรซื้อใช้นะครับ Bison S2 12 25 แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นรอกสปินนะครับ Bison Black Spider นะครับ Bison Spider เบอร์ 6,000 นะครับ knob อย่างสวย งัดนี่แบบมันๆเลย ฝากไว้ด้วยครับไต๋น้อยครับตัวที่5ครับ ยามเช้าครับ มาแล้ว ไม่รู้ว่าปลาอะไร ใหญ่ไว้ก่อนครับ
ปลาอะไรไม่รู้
ไหนวะ ไอโดโอ้พันแล้วพันแล้ว <laughs> เอาเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่เป็นไร โดครับไอโด ช่วยเยอะป่ะสองคัน <laughs> ม้วนหมดแล้วทีนี้เอามึงอะ
หมด
ดูตัวเมื่อเช้าวะกินไม่กินเดี๋ยวปลอมเนี่ย ดูครับ
ดู
มาแล้วครับเช้านี้ชะโดตัวแรกครับ แพไต่น้อยครับ แหกขี้ตามาตกกันเลยครับเช้านี้ โอเค ดีครับก็จบทริป ครับฝนมา ก็ทริปนี้ครับมานอนตกปลาที่แพไต่น้อยนะครับเขาแหลมนะครับ กับผลงานนะครับ ขาว5ชะโด5ช่อน3นะครับ นี่ครับกับผลงานไต่น้อยครับฝากไปด้วยครับนี่ครับ ลงถังครับ กี่ตัวเนี่ย5กับ5 13ตัวครับทริปนี้ ตกกันไม่กี่ชั่วโมงอะ <laughs> ฝนตก
เวลาโดนก็แป๊บเดียวเนาะ ปุบปับ มองไปดูกับคันใหญ่ก็ 4-5 พื้น เหลือได้ปลา ตะเพียนได้ครึ่งวันละมันเน่ามันลง
กี่เซน ลงกี่เซนครับ
14 12 16อะครับ
โอ้ไอ้ตะเพียนก็ตัว3 โล 4 โล
ใช่ใช่ประมาณโล2 โลอย่างเงี้ย ลองดู
สวยสวยสายสวยสวย
คือวันที่เตรียมถังมาน้ำแข็งไปอะไม่ได้หรอก
เงียบกริบ <laughs> อันนี้มันน้ำแข็งไม่ได้เตรียม
น้ำแข็งเลือกกลับบ้าน
ลืมชั่งปลาน้ำหนักปลารวมครับว่าทริปนี้เราได้กันกี่กิโลนะครับ ไต่น้อยครับมาคอมเมนต์เลยครับ น่าจะมีประมาณ20โลน่าจะได้
ได้
เดี๋ยวมาดูกันครับว่ากี่กิโล โอ้ นี่ครับตอนนี้ก็26โลครึ่งนะครับ26โลครึ่ง เดี๋ยวก็ ตะกร้านี่นะกิโล
โลนึงเอง
ตะกร้าโลเดียว
สองโล
เหรออ๋อ อ่ะเดี๋ยวไปเอาอันนี้ออกแล้วก็ชั่ง เดี๋ยวไปเลย26โลครึ่ง
โอเค ที่ต้นน้ำตามหาไม่เจอ ไปทางไหน
26โลครึ่งนะครับเดี๋ยวไปหักออกกี่กิโล หักออก2กิโล เหลือ24โลครึ่ง เกือบ25โล ก็เดินทางกลับแล้วครับ ยามเย็น ครับผมก็สวัสดีครับ จบทริปอย่างสวยงามนะครับฝน ไม่ไหว ก็ดูครับ ปลาก็ได้อยู่นะครับทริปนี้ ก็ได้มา20กว่าโลครับปลาครับเอาคันอุปกรณ์ BISON ไม่ว่าจะเป็นนะครับ นี่ รอก Bison Spider นะครับเป็น Spider Bison นะครับเบอร์ 6,000 แล้วก็คัน Bison Big Fish นะครับ แล้วก็ตีปลอมก็ใช้ เป็นรอก Bison The King นะครับตีปลอมใช้รอก Bison The King สาย Bison S2 PE 2นะครับคัน Bison S2 87 นะครับ นี่นะครับก็ มีอีกนี่อันนี้ก็ใช้ตีปลอมกัน อันนี้ใช้หน้าดิน หน้าดินครับไส้ปลาทู12 25เนี่ยปึกๆเลยครับ กับ รอก Black Spider ครับเบอร์ 6,000 สุดๆนะครับทริปนี้กินดีมากนะครับปลาก็ ไอ้ขาว5ขาว5ชะโด5ช่อน3นะครับนี่ครับปลารวมของเรานะครับก็ฝากไปด้วยครับกับอุปกรณ์ BISON นะครับเป็นอุปกรณ์ที่คุ้มค่ากับราคาแล้วก็คุณภาพ นะครับเต็มที่ครับ ฝากไปด้วยครับ เวลานี้ก็6 โมงเย็นที่ท่าแพนะครับ6 โมงเย็นเราก็จะ เทรลเลอร์มาขึ้นเรือ <coughs> ยาวเลยยาวเลย เอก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  พอ